ความหนาวจัดบนภูกระดึงในเดือนธันวาคม 2506 ได้เพิ่มขึ้นทุกๆคืน จนเหลือที่จะทนได้ด้วยเครื่องใช้นุ่งห่มหลับนอนเท่าที่มีมา นอนหลับๆตื่นๆ หดตัวหนาวสั่นอย่างทรมาน แต่ก็พยายามอดทนและอดกลั้นด้วยขันติเป็นอย่างยิ่ง ถึงจะอยู่ภายในกุฏิ แต่หลังคาสังกะสีไม่มีฝ้า น้ำค้างซึมเข้าไปภายในสังกะสีหยดแหมะแหมะรดหลังคากลด พื้นห้องรอบกลดเปียกชุ่มไปหมด นาฬิกาประจำย่ามที่วางไว้ข้างนอก ตัวเรือนเปียกน้ำค้างอ่อนยอบแยบลง พิจารณาดูภาพเหตุการณ์แวดล้อมแล้ว เหลือที่จะทนทานจริงๆ เพิ่งมารู้รสในครั้งนี้ ว่าความหนาวบนภูกระดึงหนาวเย็นขนาดนี้เทียวหนอ ทนต่อไปจนกว่าจะทนไม่ได้ จนถึงคืนวันที่ 13 ธันวาคม 2506 ความหนาวยิ่งรุนแรง ต้องนอนขดปวดเมื่อยและหนาวเหน็บ นึกถึงสามเณรที่นอนอยู่ตอนนอก ร้องถามออกไปว่า เณรเอ้ยหนาวมากไหม หนาวเหลือเกินครับ ทำไมหนาวอย่างนี้ก็ไม่รู้ ผ้าไม่มีห่มเลย เณรตอบตามความรู้สึกของเด็ก น่าสงสาร ไม่ควรมาทรมานด้วยเลย อาตมาภาพนอนนึกว่า เอ ทำยังไงดี ทางป่าไม้ว่าจะเอาผ้าห่ม หมอนมาให้ จนป่านนี้ไม่เห็นวี่แววเลย ต้องนอนหนุนย่ามต่างหมอน เอาบาตรกั้นมุ้งกลดตอนหัวนอนได้ จีวรและสังฆาติ เป็นผ้าซันฟอไรท์ พอถูกความเย็นก็เลยทลาย เป็นผ้าแช่น้ำแข็งเราดีๆนี่เอง ต้องลุกขึ้นนั่งขัดสมาธิ ทำความสงบแน่นิ่งคือไป ไม่ต้องนอน นอนกลางวันก็พอทำเนา แต่พอกลางคืนแย่ทุกที รุ่งเช้าวันที่ 14 ธันวาคม 2506 ไปบิณฑบาตก็ได้บอกให้หมออารมณ์รู้ แกก็ได้แต่บ่นว่า เอ ขัดข้องอะไร น่าจะเอามาให้10 กว่าวันแล้ว ผมจะไปเตือนอีกทีครับ อาตมาภาพรับอาหารบิณฑบาตเสร็จแล้วก็กลับ หลังจากฉันภัตแล้ว สามเณรรับบาตรไปจัดการเทอาหารและล้างที่หน้ากุฏิ ส่วนอาตมาภาพจับไม้เท้าเดินออกไปจงกรมที่พระลานหินกลางแจ้งหลังกุฏิ ลานจงกรมบนพระลานหินหลังกุฏิ อาตมาภาพใช้เดินบริหารแข้งกลับไปกลับมาทุกวัน เริ่มตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ความยาวระหว่างหัวจงกรมกับสุดจงกรม 133 ก้าว ไปมาจึงเป็น 266 มีตะไคร่น้ำจับอยู่บางแห่ง ถูกอาตมาภาพเหยียบย่ำทุกวัน จนตะไคร่น้ำหายไป แลเห็นเป็นรอยทางเดินแทน วันนี้อาตมาภาพขึ้นเดินเริ่มแต่หัวจงกรม หัวจงกรมเป็นหินนูนสูงราว1 ฟุต ไปจนสุดทางจงกรม เดินไปก็คิดนึกไปว่าจะทนสู้ความหนาวบนนี้ต่อไปไหวหรือเพราะความหนาวเพิ่มรุนแรงขึ้นทุกวัน วันนี้ถามที่ทหารอากาศก็บอกว่า-0ลงมา5แล้วถ้ามันลบลงมาถึง10หรือ15เราไม่แข็งตายหรือ สงสารแต่สามเณรเพราะยังเด็กนักจะทนได้สักกี่วัน เดินจงกรมแล้วก็ครุ่นคิดวิตกไป จนถึงหัวจงกรมรอบที่2พอหันตัวกลับจะลงเดินเป็นรอบที่3ก็ต้องชะงักงันอยู่กับที่เพราะสิ่งที่ไม่ได้นึกฝันไม่ได้คิดว่าจะเป็นไปได้ในชีวิตก็ได้ปรากฏขึ้นอย่างที่ตัวเองก็บอกไม่ได้อธิบายไม่ถูก คือพออาตมาภาพหันตัวกลับจะก้าวลงเดินรอบที่3ก็เห็นสตรีคนหนึ่งเดินผ่านหน้าในอาการก้าวเดินเนิบๆแต่ลอยตัว สูงพ้นจากพื้นพลานหินประมาณสันมือลอดได้ มือพนมอยู่วางอกที่ตึงอิ่ม หันหน้ามองมายังอาตมาภาพด้วยดวงตาอันดำขลับสดใสเป็นประกาย อาตมาภาพยืนตะลึง มองตามสองมือจับหัวไม้เท้ายันไว้ข้างหน้า จนเธอเดินมาหยุดยืนเยื้องมาทางขวามืออาตมาภาพเล็กน้อย เธอเดินผ่านหน้าอาตมาภาพจากซ้ายมาขวา ห่างกันราว2 วาต่ำกว่าหัวจงกรมที่อาตมาภาพยืนเราคงยืนจ้องกันอย่างนั้นอยู่สัก 2-3 อึดใจ ใบหน้าแววตาริมฝีปากที่งามน่าพิศ แม้จะไม่มีอาการยิ้มอย่างคนธรรมดาแต่ก็แสดงให้เห็นว่ายิ้มอย่างละมุนละไม สวดทรงองค์เอวนิ้วเท้านิ้วมือลำแขนดูเพรียวเต็มอิ่มไปด้วยผิวที่ผุดผ่องนวลกระจ่าง ขณะนั้นดวงอาทิตย์กำลังส่องแสงกล้าเพราะเป็นเวลา 10 นาฬิกาเศษ แต่ถึงกระนั้นก็ดูเหมือนทั่วร่างของเธอมีประกายระยิบออกมากระทบกับแสงอาทิตย์ อาภรณ์เครื่องแต่งตัวอาตมาภาพพอจะจดจำได้คือผ้านุ่งที่เป็นเหมือนฝ้ายลายทองเป็นตารางคล้ายร่างแห ระหว่างช่องตารางดูคล้ายกับมีเพชรเม็ดสีต่างๆผนึกไว้เต็มเชิงปลายผ้าคลุมสูงจากข้อเท้าในราว1 คืบ ข้อเท้าสวมกำไลเป็นเม็ดรอบแวววาวสังเกตไม่ได้ว่าเป็นอะไร เชิงผ้าเป็นลวดลายกนกหนากว้างขึ้นมาราวคืบเศษดูระยิบระยับ ผ้าด้านหน้าพับซ้อนรัดด้วยเข็มขัดอ่อนดูคล้ายแก้วปนทองเป็นประกายเลื่อมแวววับ หัวเข็มขัดนูนโต ตรงกลางหัวเข็มขัดฝังคล้ายบุษราคัมเม็ดขนาดหมากสง ท่อนตัวห่มสบายเฉียงสีเดียวกับผ้านุ่ง คือสีเขียวตองอ่อนปนทอง เป็นการห่มเฉียงอย่างแนบเนียนไม่มีรอยย่นรอยจีบอะไร พราวระยับไปทั่วร่าง ข้อมือมีกำไลเช่นเดียวกับข้อเท้า ทั้งที่สวมที่ต้นแขน ตอนขลิบริมขอบบนและล่างของกำไลเป็นกนก คล้ายๆกับกนกเปลว คือเป็นหยักๆปลายแหลมงอนขึ้น เวลาถูกแสงแดดดูเป็นเงาวับวับ นิ้วที่เรียวงามสวมแหวนทั้ง4นิ้วทั้งสองข้าง ปลายนิ้วเรียวจนถึงเล็บงามมาก นิ้วเท้าก็เช่นกัน บนศีรษะประดับด้วยกรอบหน้าคล้ายละคร แต่เป็นชั้นซ้อนขึ้นไปตามลำดับ3ชั้น แต่ละชั้นเป็นกิ่งไหวแพรวๆ คล้ายเส้นลวดดอกไม้ไหว เวลาไหวกระเพื่อมดูพร่างพราวคล้ายฝนพรม ตัวกรอบหน้าคล้ายทองปนแก้ว ช้องหูที่ครอบรอบใบหู คล้ายเอาเส้นไหมทองคำที่เป็นเงางาม มาทำเป็นร่างแหอย่างหนาครอบติดเอาไว้ ดูงามประหลาดอย่างยิ่ง แต่ไม่เห็นเบื้องหลังของเธอ ว่าเส้นผมจะงามเพียงไร ได้จัดเกล้าไว้ หรือปล่อยยาวปะหลังก็ไม่ทราบ คงเห็นแต่ข้างหน้า เพราะยืนประจันหน้ากันอยู่ท่ามกลางแสงแดด เรือนร่างเพรียวระหงอวบอิ่ม ช่วงไหล่ผายผึ่ง ต้นแขนอวบเต็ม เอวคอดกลม สะโพกผายกลม แล้วเรียวเรื่อยลงไปจนถึงข้อเท้า หลังเท้านูนงาม นิ้วเท้ากลมเรียงเป็นลำดับ ไม่มีปุ่มโปนหรือข้อต่อ ข้อกระดูกอย่างเราสามัญมนุษย์เลย อาตมาภาพอธิบายไม่ถูกว่าเธองามเพียงไร สง่าอย่างมีอำนาจอย่างไร งามจริงๆ งามอย่างไม่มีอะไรในโลกมนุษย์จะเปรียบ งามอย่างสตรีอายุวัย 25 กลิ่นหอมกระจายโชยมาถูกจมูกคล้ายกลิ่นกุหลาบอ่อนๆ ปนแป้งร่ำ ทำให้สดชื่นใจ อาตมาภาพใจเต้นระทึก ตะลึงกันอยู่อย่างนั้น สายตาคงจับประสานกัน ดูเหมือนเธอจะยิ้มละไมที่เห็นกิริยาอาการของอาตมาภาพเช่นนั้น ครั้นแล้วอาตมาภาพก็ต้องประหลาดอัศจรรย์ใจอีก ที่เห็นร่างของเธอค่อยๆยอบต่ำลงต่ำลง แต่มือคงพนม และสายตาคงจ้องมองอยู่เช่นนั้น กายยอบต่ำลงนั้นไม่มีอาการเอนเอียงแต่อย่างใด ต่ำลงต่ำลง จนเป็นอาการในท่าคุกเข่า คือเข่าซ้ายจดพื้น แต่ไม่ถึงพื้นหิน คงลอยอยู่เหนือพื้นพระลานหินขนาดสันมือลอด เข่าขวายกชัน ผ้าที่นุ่งคงเป็นระเบียบ ไม่ย่น ไม่ถลอก อย่างที่สามัญชนกระทำกัน อาตมาภาพคงจ้องมองนิ่งอยู่อย่างนั้น สองมือจับหัวไม้เท้าแน่น ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไป ครั้นแล้วเสียงแว่วแต่กังวานแจ่มใสน่าฟังจากเธอพูดขึ้นก่อนว่า มีอะไรบอกโยมเถอะดูมาหลายวันแล้วรักเหมือนลูกของโยมจริงๆเสียงที่ออกมานั้นแม้จะรู้ว่าผ่านออกมาจากริมฝีปากแต่ก็เห็นริมฝีปากเผยอนิดๆเท่านั้น อาตมาภาพได้สติเมื่อได้ฟังคำพูดที่ได้พูดนำขึ้นก่อนด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะแสดงออกถึงความเมตตา แต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร เธอก็พูดอีกว่า มีอะไรบอกโยมเถอะจะจัดการให้ อาตมาภาพระงับความระทึกใจเป็นปกติแล้วก็ตอบเธอว่า อากาศหนาวทนไม่ไหวจริงๆคุณโยมอาตมาทนไม่ไหว คราวนี้ใบหน้าและริมฝีปากยิ้มละไมอิ่มเอิบดวงตาที่จ้องมองจับเป็นประกายสดใสกระจ่างเสียงเธอพูดย้ำอีกว่า มีอะไรบอกโยมก็แล้วกัน อาตมาภาพรู้สึกตัวได้คิดจึงอนุโมทนาที่เธอให้ความเมตตาแล้วถามว่า อาตมาจะเรียกคุณโยมว่าอย่างไร เรียกโยมว่าวิสาขา โยมอยู่ปกครองที่นี่มาหมื่นปีเข้านี่แล้วขอให้ท่านจงปฏิบัติต่อไปตามเวลาที่กำหนด โยมขอนมัสการลาท่าน พูดแล้วเธอก็ลุกขึ้นแต่เป็นการลุกขึ้นอย่างลอยตัวคือค่อยๆเคลื่อนตัวตรงขึ้นจนยืนตรงมือยังคงพนมอยู่อย่างนั้นงามมาก ถามจริงๆใบหน้ายิ้มผ่องใสกระจ่างทั่วเรือนร่างอาตมาภาพได้กล่าวพึมพำอนุโมทนาให้พรเธอเบาๆขอให้เธอมีความอิ่มเอิบสุขสำราญในทิพย์สมบัติและทิพย์อำนาจตราบเท่าพระนิพพานที่ได้มีเมตตากุศลจิตอนุเคราะห์อาตมาภาพครั้งนี้ อาตมาภาพเพ่งพินิจมองดูเรือนร่างอันงามล้ำเฉิดฉายค่อยๆจางหายไปในท่ามกลางแสงแดดเป็นการเลือนหายลงจริงๆแต่ยังคงอยู่ในอาการเดิม สายตาอันดำขลับเป็นประกายเงางามคงจ้องจับจนหายลับไป สามเณรล้างบาตรเสร็จกำลังคว่ำบาตรผึ่งแดดและตากผ้าเช็ดบาตรเวลาล่วงไปในราว10 นาที อาตมาภาพถือว่าเป็นเวลาอันมีคุณค่าอย่างไม่มีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันได้ในชีวิตคน นับแต่เกิดจากครรภ์มารดาจนกระทั่งมาบวชเป็นภิกษุจนถึงวันนี้ ความสุขใจความอิ่มใจความผ่องใสมันเต็มเพียบพร้อมอย่างบริบูรณ์ในขณะนั้น คงยืนพินิจอยู่กลางแสงแดดโดยไม่รู้สึกร้อนหรือหนาวอย่างที่เป็นอยู่เมื่อแรก คงมองไปเบื้องหน้าที่ร่างของคุณโยมวิสาขาได้เลือนหายไปอยู่อย่างนั้นไม่ทราบว่านานเท่าไหร่ จนสามเณรยืนพนมมืออยู่ข้างๆพูดว่า หลวงพ่อครับวันนี้ทำวัดเช้าหรือเปล่าครับ จึงได้รู้สึกตัวเหลียวมองดูสามเณร สามเณรเงยหน้ามองอาตมาภาพยิ้มอย่างเด็กๆเอ่ยว่า วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะครับผมดูหลวงพ่อสบายกว่าทุกวัน เออ จริงสินะเณร อาตมาภาพตอบ ไปทำวัดกันเถอะ สายแล้ว